สวยทุกองค์ครับ พระชุดนี้สวยทุกองค์ครับ โซนนี้สวยทุกองค์ครับ โซนนี้สวยทุกองค์ครับ พระผงหลวงพ่อเกษมนะครับ พระผงหลวงพ่อเกษมนะครับ คัดสวยนะครับ คัดสวย คัดสวยเลย นำมาแบ่งปันนะครับนำมาแบ่งปันนะครับ นักสะสมไม่ควรพลาดนะครับ นักสะสมไม่ควรพลาดนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกจัดสร้างปี 2517 นะครับ ออกวัดพระพาชัยนะครับ ออกวัดพระพาชัยนะครับ คัดสวยเนื้อโซนผงน้ำมันนะครับ เนื้อโซนผงน้ำมันนะครับ เนื้อโซนผงน้ำมันนะครับ คัดสวยทุกองค์เลย นำมาแบ่งปันนะครับนำมาแบ่งปันนะครับ นำมาแบ่งปันนะครับ ครับ พระผงหลวงพ่อเกษมนะครับ เขมโกนะครับ พระผงหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ออกวัดพระพาชัยนะครับ รุ่นสร้างโบสถ์วัดพระพานะครับ ด้านหลังเขียนว่าสุสานไตรรัตน์นะครับจังหวัดลำปางสร้างโบสถ์วัดพระพาชัยนะครับ จังหวัดนนทบุรีครับ สร้างโบสถ์วัดพระพาชัยจังหวัดนนทบุรีนะครับครับ ครับพระผงหลวงพ่อเกษมครับ สวยเดิมเลย นักสะสมไม่ควรพลาดนะครับสวยเดิมเลยนักสะสมไม่ควรพลาดครับพระสวยจริงนะครับ ชุดนี้ พระสวยจริงนะครับ ชุดนี้พระสวยจริง ก็ตักสีขึ้นเลย
จริงนะ จริงนะจะเลี้ยงแม่จริงนะ
ภูมิใจ
เบล จะเลี้ยงแม่จริงไหม
เขาบอกพฤหัสบดี
ไม่เลี้ยงแม่หรอ
ไม่ใช่เขาบอกพฤหัสบดี แต่เลี้ยง
นักสะสมไม่ควรพลาดนะครับนักสะสมไม่ควรพลาดนะครับ
แล้ว พูดอะ
ยังไม่พูด
พระผงรูปเหมือนของวัดพระพาชัยนะครับ เพจจะใหญ่แพงนะครับ เพจจะใหญ่รุ่นนี้ก็ องค์ละ 1,000 บาทนะครับ พร้อมบัตรนะครับนี่เพจพี่ทูลบางแคนะครับ องค์ละ 1,000 บาทครับ พร้อมบัตรนะครับ องค์ละ 1,000 บาทครับนี่เป็นรุ่นนี้นะครับพระผงรูปเหมือนรุ่นนี้นะครับ พระผงวัดพระพาชัยนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ สวยเดิมเลย เนื้อผงน้ำมันด้วยนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ สวยเดิมเลย พระสวยเดิมเลย แถมเป็นเนื้อผงน้ำมันด้วยครับ นะครับ หน้าตาติดชัดนะครับ หน้าตาติดชัดนะครับ นี่ครับ องค์นี้มีเกศาด้วย องค์นี้มีเกศาแต่ไม่รู้องค์อื่นมีป่ะครับ แต่องค์นี้มีเกศานะครับที่เห็นครับ นี่ครับด้านหลังเขียนว่าสุสานไตรรัตน์นะครับ จังหวัดลำปางสร้างโบสถ์วัดพระพาชัยนะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ ได้อ่านให้ฟังนะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ ก็มี หลวงพ่อแพรนะครับ นี่ครับ พิธีพุทธาภิเษกครับ พิธีพุทธาภิเษกก็มีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ หลวงปู่คำมีนะครับ จังหวัดลพบุรี หลวงพ่อพิงวัดโบสถ์นะครับ หลวงพ่อคล้ายนะครับ หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะครับ หลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไลหลวงพ่อชื้นนะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับ หลวงพ่อสนิท หลวงพ่อเสงวัดบางนา หลวงพ่อหอมวัดชาติหมากนะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อเล้ง หลวงพ่อเสงวัดกระยานะครับ หลวงพ่อกี่ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงพ่อแช่ม วัดดอนยาหอม หลวงพ่อเจริญนะครับ หลวงพ่อ จวนวัดเขารูปช้างนะครับเพชรบูรณ์ หลวงพ่อพยนต์นะครับ หลวงพ่อ พระพุทธมนต์ ลาจารย์นะครับวัดสุทัศน์นะครับ โอ้โหดังๆนะครับ หลวงพ่อกาหลงนะครับ หลวงพ่อเก๋นะครับ หลวงพ่อสะอาดนะครับ ร่วมปลูกเสกนะครับ ในพระชุดนี้นะครับ ในพระหลวงพ่อเกษมรุ่นนี้นะครับ นักสะสมไม่ควรพลาดนะครับ นักสะสมไม่ควรพลาดนะครับ พระสวยๆเนื้อผงน้ำมันแบบนี้เลย พระสวยๆเนื้อผงน้ำมันแบบนี้เลยไม่ควรพลาดนะครับ พระสวยจริงนะครับเนี่ยครับ พระสวยจริงนะครับ สวยทุกองค์นะครับ พระสวยทุกองค์เลย เนื้อแก่ผงน้ำมันนะครับ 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 สวยจริงเลยนะครับ พระสวยจริงนะครับ พระสวยจริงครับ สวยทุกองค์เลยนะครับ สวยทุกองค์ครับ นี่ครับ พระสวยทุกองค์เลยนะครับ พระสวยเนื้อเข้มนะครับ นี่ไฟมันสะท้อนนะครับ จริงๆพระนี่จะเป็นผงน้ำมันเกือบทุกองค์นะครับ ไฟมันสะท้อนนะครับ ไฟมันสะท้อนสีออกด้านๆเห็นไหมครับ พระสวยทุกองค์เลยครับ พระสวยทุกองค์นะครับ พระสวยทุกองค์เลยครับ
เลย อืมกินได้
ผมแบ่งบูชาอยู่ที่องค์ละ850 บาทนะครับ
น่าเกลียดพ่อก็เกลียดแม่
เอา850 บาทนะครับ แบ่งบูชาอยู่ที่องค์ละ850 บาทนะครับ
จำกลิ่นได้กล้าพูด
สวยเดิมเลยนะครับพระสวยเดิมนะครับแบ่งบูชาอยู่ที่องค์ละ850 บาทนะครับ
ไปแล้วนะ
เอา850 บาทครับ พระสวยทุกองค์เลยเดี๋ยวใส่กล่องให้ดูสวยทุกองค์เลย นี่ครับ สวยทุกองค์เลยเห็นไหมครับ ยันติดชัดหมดครับตัวอักขระตัวหนังสือติดชัดหมดครับ เอาองค์ละ850 บาทครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพครับองค์ละ850 บาทครับ เห็นไหมครับยันเด้งๆเลย ตัวหนังสือติดชัดนะครับคัดสวยไว้ทุกองค์เลยนะครับชุดนี้คัดสวยไว้ทุกองค์นะครับ เขาเรียกว่าพระผงหลวงพ่อเกษมครับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะครับส่วนมากพระชุดนี้จะลานจะลั่นหมดนะครับ อันไหนพระสวยถือว่าสุดในรุ่นเลยนะครับ พระที่สวยสมบูรณ์นี้ถือว่าสุดในรุ่นนะครับพระสวยหายากครับพระรุ่นนี้นะครับ พระสวยเลย พระสวยเลยนะครับแบ่งบูชาองค์ละ850 บาทครับ แบ่งบูชาองค์ละ850 บาท นี่ครับ ในประวัติเขียนว่าพระผงหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ วัดพระพาปี17นะครับส่วนมากจะลั่นจะลานนะครับพระชุดนี้ องค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับ วัดพระพาดำเนินการสร้างอุโบสถนะครับ แต่ขาดทุนทรัพย์ จึงคิดไปขอบารมีหลวงพ่อเกษมนะครับ ขอสร้างเหรียญและพระผงรุ่น สร้างโบสถ์วัดพระพาหลวงพ่อเกษมได้อนุญาตสร้างนะครับ ประสงค์วันที่ 20 สิงหาปี 17นะครับวัดพระพาชัยโดย หลวงพ่อพระครูสิรินนคุณนะครับ เจ้าวาดดำเนินการสร้างนะครับ ครับ ในประวัตินะครับในประวัตินะครับเจ้าวาดดำเนินการสร้างครับ นี่ครับ เข้าร่วมพิธีจำนวนมากครับมีพระเข้าร่วมพิธีจำนวนมากครับ อาทิเช่นหลวงพ่อแพรนะครับหลวงปู่คำมีนะครับ หลวงพ่อพิงค์ครับหลวงพ่อเทียมนะครับหลวงพ่อถิ่นนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับ อ่านคร่าวๆไปก่อนนะครับหลวงพ่อหอมนะครับเนี่ย พระร่วมกับปลุกเสกหลายท่านครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ครับในข้อมูลนะครับ ท่านใดที่สนใจครับผมเอา850 บาทนะครับพร้อมจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ การันตีว่าพระสวยเลยนะครับผมการันตีนะครับพระทุกองค์ที่ส่งไปนะครับเป็นพระสวยนะครับ พระทุกองค์ที่จัดส่งให้นะครับเป็นพระสวยนะครับ พระทุกองค์ที่จัดส่งให้เป็นพระสวยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ พระทุกองค์ที่ผมจะจัดส่งให้นะครับในพระรุ่นนี้นะครับเป็นพระสวยนะครับผมการันตีความสวยนะครับ ไม่สวยยินดีคืนเงินเปลี่ยนได้นะครับถ้าส่งไปแล้วไม่พอใจเปลี่ยนคืนได้เลยนะครับ สนใจนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0820786720 นะครับ สนใจนะครับ ID Line 0820786720 นะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ โอเคนะครับ ผมเอาองค์ละ850นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ